สวัสดีเพื่อนๆเกรียนเทรด challenge ปั้นพอร์ต วันที่ 10 ก็วันนี้นี่ขาดทุนยับเลยนะครับถึง 1,238 เหรียญ ตัวพอร์ตแท้งนี่ก็เกือบแตกเลย โดย หลักๆเนี่ยเป็นวันนี้เป็นวันที่ ผม เทรดแทบทั้งวันเลยนะ ก็ ถ้าดูตามนี้ของพอร์ตแท้งเนี่ยขึ้นเลย Daily Profit หายไป 467 เหรียญ ไม่รวมพวกแบบ Equity Curve ที่แบบต่ำไปถึง 270 เหรียญ ก็ผมเทรด ทั้งวันก็คือเทรดเนี่ย 57 ออเดอร์ทั้งวันเลย แล้วก็เทรดตั้งแต่ช่วงเช้าที่ คือวันนี้เป็นวันที่ตลาดมันแบบสวิงเหวี่ยงแบบโหดมากขึ้นสุด ลงสุดขึ้นสุดๆเนื่องจากว่ามันเทรดทั้งวันเดี๋ยวผมจะมา recap โชว์ว่าทำไมมันถึงได้ขาดทุนขนาดนี้ผมทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง หรือว่า มันเป็นที่ตลาด แต่ความจริงก็ความผิดของผมนี่แหละครับ มาเริ่มก่อนก็คือว่าวันที่ 10 เนี่ยตัวพอร์ตแท้งผมเหลือ Equity แค่ 270 เหรียญ ตัวพอร์ต แอดก็เหลือ 550 ก็คือ ถ้าเทียบแล้วเนี่ยพอร์ตแอดเนี่ยหายไป 50% เลยนะ แล้วก็ ตัวพอร์ตแท้ง ตัว Equity เหลือ 270 อันนี้คือเป็น ในตัวระบบอ่ะมันจะบันทึกช่วงแบบปิดวันใช่ไหมอันนี้ก็คือโดนค่า spread โดนอะไรไปด้วยมันเลยเหลือ 270 เหรียญ เรามาดูตรงผลลัพธ์กันก่อนอันนี้คือผลลัพธ์ที่ผมได้ก็คือ รวมแล้วเนี่ยผมขาดทุนไป หัก rebate หักอะไรนะเหลือ 1,200 ขาดทุนไปถึง 1,238 เหรียญ แล้วก็ผมเทรดทั้งวันเนี่ย rebate ผมได้เยอะมากก็คือ XM ผมได้ 25.6 เหรียญ ก็ HFM ผมได้ 35.3 เหรียญ rebate ก็คือ ได้ 60 เหรียญเลยเพราะผม กดออเดอร์ทั้งวันเลยแล้วก็มาพลาด ตกรถตกม้าตายตอนจบ ก็ถามว่าผมพลาดตรงไหนก็คือว่า เนี่ยอันนี้คือเป็นช่วงราคาที่ ในวันนั้นนะก็ มันทำไฮอยู่ตอนแรกมัน 3,190 เหรียญ แล้วก็ เกิด downtrend break ราคาลงมาอยู่ low แถวแถว 3,120 เนี่ยซึ่งช่วงราคาตรงช่วงนี้เนี่ยผมทำกำไรได้นะผมแบบ เทรดได้กำไรประมาณ 200-300 เหรียญ แล้วเราแบบพอร์ตมันก็โตขึ้นไป แล้ว ผมมาพลาดตรงไหนก็คือ ผมเนื่องจากว่าผมเทรดทั้งวันแล้วแล้วก็มันค่อนข้างเหนื่อยเพลียอาจจะเป็นการตัดสินใจของผมที่แบบ เห็นราคาแบบว่ามันเข้าโซนเนี่ยเข้าผมไปเข้าโซนราคาตรงช่วงนี้นะเพราะคิดว่าถ้าตามเทรนมันก็เนาะมันก็น่าจะมาเช่นนี้แล้วก็ drop ลงไปก่อน ผมก็เลยคิดว่าหาจังหวะแถวนี้แล้ว เนื่องจากว่า มันได้กำไรมาทั้งวันแล้วผมก็เลยอัดหลอตค่อนข้างใหญ่ ทั้งสองพอร์ตเนี่ยพอร์ตหนึ่งประมาณ0.2 0.2 หลอตพอร์ตหนึ่งแล้วก็ 0.3 หลอตพอร์ตหนึ่ง แล้วผมก็ตอนเข้าเนี่ยผมว่าจังหวะมันก็ดีนะผมได้ช่วงราคาประมาณนี้ มีทั้งหมดอยู่4ออเดอร์ได้ราคาช่วงประมาณนี้ แล้วตอนก่อนผมนอนอ่ะมันราคามันลงไปใช่ไหมมันก็กำไรอยู่ผมก็ ไม่ได้ตั้งแบบ trailing stop หรือตั้ง break even ไว้ มันลงมาประมาณเท่าไหร่เนี่ยมันลงมาประมาณ 7-8 เหรียญนะผมก็ไม่ได้ตั้งอะไรไว้แล้วก็แต่ผมตั้ง TP ไว้แถว2010นะเดี๋ยว ผมตื่นมาอีกทีผมเห็นราคาอยู่ตรงนี้นะตื่นมาอีกทีประมาณ 10 โมงเช้าของวันถัดไปผมเห็นเนี่ยราคามันไป แถว2010ก็ตื่นมาก็แบบโอ้ดีใจได้กำไรเยอะ เปิดมานี่แบบโอ้โห เครียดเลย ร้อง หนักมากเพราะว่าโดน เครียดหนักมากโดนแบบโหยับมาก ก็คือมันขึ้นไปถึง มัน ขึ้นไปตอนช่วงตลาดแบบ ค่อยไปค่อยไปตอนช่วงตี สี่ตีห้าเนาะมันอัพไปแล้วก็เนี่ยมีเปิดแก็บ เช้าวันใหม่ ผมก็มีออเดอร์ที่โดนตัดไปช่วงนี้ผมตั้ง SL ไว้แถว2340แล้วก็มี2350โอ้ไปตั้งแบบตรงเส้นจิตวิทยาเนาะมันก็ตัดก่อนแล้วก็ ค่อยลงกลับมา ถึงจุดที่เรา TP อันนั้นก็แบบ ผมตื่นมามันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะก็ตอนนั้น หัวร้อนด้วยแล้วก็ แต่พอคิดว่าเราพอร์ตเราเจ็บหนักเรายังไม่อยาก เอาคืนอะไรแบบนี้คิดว่าเดี๋ยวถ้ามันพลาดขึ้นมาอีกพอร์ตเราไปหนักเลย ก็ต่อสิ่งที่ผมทำตอนแรกเลยก็คือว่าเนี่ยผมได้เอาโบนัสฝาก ของตัว XM เนี่ยที่มันสะสมได้53เหรียญเนี่ยผมไปฝากตอนพอร์ตมันลงไป เหลือ200เนาะ200ได้หน่อยมันก็ขึ้นมาเป็นว่า อันนี้คือผมไม่ได้ถอนนะ มาขึ้น แล้วผมก็ไม่ได้ฝาก151เหรียญนะผมฝากแค่50แต่ว่าระบบอะมันมีระบบโบนัสใช่ไหม มันมีโบนัส 50% แล้วมันก็ขึ้นมาคำนวณยังไงผมไม่รู้มันก็กลายเป็นว่า ไอตัวเครดิตที่มีอยู่ข้างในอ่ะมันดึงออกให้เพราะว่าเครดิตไอตัว balance เรามันต่ำกว่าเครดิต มันก็ดึงเครดิตออกให้ก็เลยกลายเป็น withdraw ก็คือมันถอนออกมา109แต่ความจริงคือเราไม่ได้ถอนมันถอนเครดิตมันเอาตัดกับเครดิตออกไป ตัวฝากก็เลยขึ้นเป็น 151.64 เหรียญแต่ผมก็ไม่ได้ฝากนะ คือแบบผมไม่ได้ฝากแบบว่าจำนวนเงินเท่า151ก็ ถือว่าเป็นบทเรียนใหญ่เลยก็คือว่าผมทำผิดกฎตัวเองหลายอย่างคืออย่างแรกคือมันไม่ได้ day trade อย่างที่สองก็คือว่าที่ Equity มันลดไปค่อนข้างเยอะเนี่ยเพราะว่า มันมีออเดอร์ที่ผม hedging ไว้แล้วผมก็ไป TP อยู่แถวๆตั้ง TP อยู่แถวๆ220 230แล้วพวกนี้แล้วมันกลายเป็นแบบว่าพอมันไป50ปุ๊บออเดอร์มันไม่ได้ hedge แล้วไงมันกลายเป็นยิ่งขาดทุน ขาดทุน แต่เนี้ยก็คือว่า ตัวพอร์ตมันปิดของวันที่15ใช่ป่ะแต่พอวันที่16อ่ะกราฟมันลง กราฟมันกลับมา เนี่ยพอวันที่16กราฟมันกลับมาปุ๊บ พอร์ตผมก็กู้กลับมาได้ส่วนหนึ่ง เพราะว่าจากตัว ออเดอร์ที่เรา hedging ไว้แล้วเราปิดมันปิดไปมันก็กลายเป็นว่าเราถืออีกสถานะอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม มันก็เลยพอร์ตก็เลยกู้กลับมาส่วนหนึ่ง แต่โดยหลักๆก็คือว่าความผิดพลาดของผมก็คือผมเทรดมาทั้งวันอ่ะได้กำไรทั้งวันเลยนะประมาณ 2-3 เหรียญได้ 200-300 เหรียญจากทั้ง2พอร์ต แล้วก็มาเล่นหลอตใหญ่เพราะแบบ เนื่องจากว่าตัวพอร์ตแอดผมตัวพอร์ตแทงผมอ่ะมันยังไม่แบบว่ามันยังไม่ได้กู้กำไรกลับมาสักเท่าไหร่ผมก็เลยไปอัดหนักก็เลยเล่นเต็มที่เลยตัวพอร์ตแอดอีกตัวหนึ่ง ก็คือ เรียกว่าเป็น overtrade ได้เลยแล้วเป็น overtrade ตอนที่เราสภาพไม่พร้อมคือผมมาเปิดออเดอร์ ตั้ง TP แล้วก็ไปมั่นใจจัดจนแบบ ลืมไปว่าเดี๋ยวมันช่วงตลาด ช่วงตลาดเปิดเนี่ยตลาดปิดตลาดเปิดมันจะมี gap มันชอบลากราคา สุดท้ายไปโดน SL ก่อนตื่นมาก็โดนไปเลยครับจาก ที่บวก100 200มา ขาดทุน ถ้าคิดจะ equity ก็ 700-800 เลยนะ 700-800 เหรียญเลยนะเพราะเนี่ยถ้าเทียบจากพอร์ตเนี้ยผมเคย high แบบของตัว equity จะอยู่ประมาณ 1,200 1,300 จนมาเหลือแค่ <laughs> จนมาเหลือผลลัพธ์ตามที่เห็นนี่แหละ ก็ โดยรวมแล้วเนี่ยวันที่10จากว่าผมกำไรสะสมมาเนาะ กำไรสะสมของอาทิตย์นี้มา3วัน กำไรสะสมมา713เหรียญกลายมาเป็นขาดทุนลบ525เหรียญ ก็ ต้องทำใจยอมรับว่าเราทำผิดพลาดเราไม่ได้แบบ ทำตามแผน มากก็ไม่คิดว่าราคามันจะขึ้นไปจนถึงจุดที่ เราตั้งไว้แล้วก็หลักๆเลยก็เป็นเรื่องว่าผมอยากเอาคืนผมอยากได้กำไรคืนอยากให้พอร์ตกลับมาไวๆแล้วก็ ไปเล่นหลอตหนัก overtrade กลายเป็นว่าเรายิ่งไปเร่งยิ่งพัง นี่ผมก็ จะเพลาๆออเดอร์ลงมากแล้วก็ น่าจะ ถ้าจะ เอาแบบ ไปเล่นกำไรผมว่าผมไปพอร์ตเบส snipe พอร์ต XM Bet อีก2ตัวดีกว่าที่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เทรดเลยนะครับเพราะว่า มันไม่ค่อยมีจังหวะเข้าเลยแล้วอีกอย่าง ผมยังปรับตัว เหมือนกับว่าพอเรามีหลายพอร์ตปุ๊บ เราไม่มีเวลาเช็คเงื่อนไขในการเทรดของตัวพอร์ตอื่นพอเราไม่ได้เช็คหรือแบบบางทีมันเข้าเงื่อนไขแล้วเนี่ยเรา ไม่ได้เข้าอาจจะเพราะว่า ตัว ชาร์ตตัวรูปแบบ กราฟเนี่ยมันสวิงมันเร็วแรงอะไรแบบเนี้ยบางทีเราก็คิดว่าแล้วเนี่ยถ้าผมเข้าไปถ้าตามรูปแบบตรงจุดเนี้ย เนี่ยลูกเข้ารูปแบบ sniper ผมนะผมก็ไม่ได้เทรดผมก็กลัวว่าเอ้ยมัน พรวดลงมา มันลงมาทีแบบ 2,000 จุดเนี้ย sniper ผมเข้าไปรองรับแค่ 1,500 จุด มันอาจจะแตกก่อน บางทีมันเราก็ เกิดความแบบมันมีทั้งโลภทั้งกลัว ก็เลย เป็นแบบนี้ต่อ ต้องไป test ระบบให้มั่นใจแล้วก็อาจจะต้องปรับเรื่อง lot size ปรับ เรื่อง position ใหม่ เพื่อที่ว่าเราจะกล้าเข้ามากขึ้น เพราะว่า หลักๆเนี่ยผมพอร์ตผมมันโดนหนักไป2รอบแล้วก็คือรอบครั้งที่แล้ว ที่ขาดทุน หายไป 1,331 เหรียญอะ รอบที่แล้ว มารอบนี้ก็ 1,200 อีกโอ้โห ใกล้ๆกันเลยทั้งที่ว่ากำไรสะสมมันไม่เหมือนกัน พอจังหวะที่ผมไปเร่งทีไรมันพัง2รอบแล้วก็ กลายเป็นว่า ถ้าผมได้กำไรสะสมเยอะๆเนี่ยผมต้องผ่อนลงบ้าง แล้วเป็นจังหวะที่แน่นอนที่ชัวร์จริงๆเราค่อยไปเร่งอีกที โอเคครับ ก็วัน recap วันที่ 10 ก็มีเท่านี้ครับ ยังขาดทุนอยู่ เดี๋ยวผมก็พยายามค่อยๆกลับมา cover ไม่ สัปดาห์นี้ก็ เดี๋ยววันหนึ่งไม่น่าจะทันก็ต้องเป็นสัปดาห์หน้าอะไรแบบนี้ครับ โอเคครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับ